せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
ยอดดวงใจปีศาจ บทที่ยี่สิบสี่ เมื่อไม่มีทางเลือก ชายหนุ่มจึงกำชับให้ทุกคนดูแลนายหญิงให้ดีที่สุด อย่าให้นางบาดเจ็บหรือเหนื่อยจนเกินไป หากมีใครบางคนต้องการสร้างปัญหาให้แก่นาง เขาต้องทำให้แน่ใจว่าคนเหล่านั้นจะได้รับบทเรียนที่ยากลำบากในอนาคต ทุกคนรอบตัวเย่เยี่ยเซียงพยายามอย่างดีที่สุดที่จะดูแลนางอย่างใกล้ชิด และปรารถนาจะห้ามนางไม่ให้ทำงานมากเกินไป มีเพียงนายหญิงของพวกเขาเท่านั้นที่ไม่รู้ตัวว่าสามีของนางสร้างเรื่องลำบากให้แก่คนอื่นมากแค่ไหน หญิงสาวยังคงวิ่งวุ่นไปทั่ว และทำทุกอย่างที่ทำให้คนอื่นหนักใจ ในที่สุดเมื่อถึงเวลากลางวัน เสี่ยวฉีกับเสี่ยวไฉก็สามารถทำให้นายหญิงของพวกนางหยุดทำงาน และกลับไปที่ห้องอาหาร และวางใจที่จะให้คนอื่นจัดการงานที่นางตรวจสอบแล้วว่าไม่มีอะไรผิดพลาด นอกจากนี้นายหญิงยังต้องเตรียมตัวสำหรับงานเลี้ยงในช่วงเย็น ทั้งการอาบน้ำและแต่งตัว เดิมทีเย่เยี่ยเซียงไม่คิดว่านางจำเป็นต้องใช้เวลามากนักในการแต่งตัว แม้นางจะไม่ใช่คนหลงตัวเอง ทว่าหญิงสาวก็รู้ดีว่ารูปร่างและใบหน้าของตนเป็นสิ่งที่ดีในระดับที่ไม่ต้องพึ่งพาการแต่งแต้มมากเกินไป ดังนั้นควรจะใช้เวลาน้อยกว่าคนอื่นถึงครึ่งหนึ่งในการเตรียมตัว แต่ถ้านางไม่ยอมหยุดงานและกินอาหารกลางวัน จะมีเด็กชายคนหนึ่งที่ไม่ยอมกินอาหารด้วยตัวเอง ตอนหญิงสาวกลับมา ก็พบว่าหลี่เหวินหลงรออยู่ในห้องอาหารแล้ว ดวงตาสีแดงเต็มไปด้วยความไม่พอใจที่นางล่าช้าและลืมเวลาอาหารของตัวเอง หัวใจของเย่เยี่ยเสียงรู้สึกอบอุ่นเมื่อรู้ว่ามีใครบางคนรอคอยที่จะกินข้าวพร้อมกับนางทุกมื้อ มีใครบางคนโกรธเมื่อนางไม่ได้ใส่ใจมื้ออาหารของตัวเอง มีใครบางคนคอยถามเสมอว่านางเหนื่อยหรือไม่ และในที่สุดก็มีใครบางคนมองเห็นความพยายามของนางในการทำบางสิ่งออกมาให้ดีที่สุด ทำไมถึงทำหน้าแบบนั้น ไม่ใช่ว่าข้ากลับมาแล้วหรือเจ้าคะ หากไม่มีคนบอกว่าข้ารอกินข้าวพร้อมกับเจ้า เจ้าจะละเลยมื้ออาหารหรือไม่ น้ำเสียงของเขาไม่พอใจ ทว่าก็เต็มไปด้วยความห่วงใย ตลอดเวลาที่ผ่านมาในชีวิต หลี่เหวินหลงไม่เคยใส่ใจอาหารที่เขากิน เขาไม่ได้สนใจว่ามันจะอร่อยหรือไม่ หลายครั้งที่เขาทำงานและไม่ได้กินข้าวโดยไม่รู้สึกอะไร จนกว่าจะมีใครบางคนเตือนเขาอย่างจริงจัง ว่าเขาไม่ได้กินอะไรมาตลอดทั้งวัน แต่ทันทีที่เริ่มกินข้าวพร้อมกับเย่เยี่ยเซียง ช่วงเวลาอาหารเป็นสิ่งที่พิเศษเสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อหญิงสาวตรงหน้าลงมือปรุงอาหารด้วยตัวเอง เขาไม่เคยพลาดมื้ออาหารเลยสักครั้ง ไม่ว่าจะยุ่งแค่ไหน ทว่าดูเหมือนหญิงสาวผู้นี้จะไม่ได้ใส่ใจกับตัวเองอย่างจริงจัง ครั้งต่อไปข้าจะไม่ลืมอีกเจ้าค่ะ หญิงสาวตอบด้วยรอยยิ้ม จากนั้นก็นั่งลง คีบอาหารใส่ถ้วยของเขาอย่างเอาใจ แม้สีหน้าของหลี่เหวินหลงจะยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่นัก แต่มือของเขาก็ยังคีบอาหารให้นางเช่นกัน หลังจากออกไปท่องเที่ยวอยู่นาน กู่หนิงเทียนก็ได้เวลากลับมา เขามาถึงตั้งแต่เมื่อหลายวันก่อน โดยใช้ชีวิตอิสระเสรีอย่างสบายใจ และเผื่อเวลากลับมาร่วมงานเทศกาล ในช่วงเย็นเขาก็ปรากฏตัวในลานจัดเลี้ยง สถานที่ปีนี้แปลกตาไปกว่าปีก่อน อาจเพราะรูปแบบของการจัดวาง รวมถึงการใช้ผ้าตกแต่ง ซึ่งไม่ใช่รูปแบบปกติของวังเหวินเซีย เขามักพบการตกแต่งเช่นนี้ในดินแดนอื่นมากกว่า เดาว่านี่เป็นแนวคิดของพี่สะใภ้ผู้มาจากแคว้นฉิน ชายหนุ่มค่อนข้างชื่นชม ที่ทำให้ทุกอย่างออกมาดูสวยงาม และเป็นระเบียบเรียบร้อย ขณะกำลังจะเดินเข้าไปหาที่นั่ง สาวใช้ที่แต่งตัวงดงามคนหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้น นางนำเขาไปยังโต๊ะที่อยู่ด้านหน้า ชายหนุ่มสังเกตว่าในมือของนางมีกระดาษติดตัวอยู่ตลอดเวลา เมื่อเขาสอบถามจึงรู้ว่ากระดาษเหล่านี้เป็นรายชื่อของแขกที่มาร่วมงาน และตำแหน่งของโต๊ะแขกที่ได้รับการจัดสรรเอาไว้ โต๊ะเหล่านี้ถูกจัดเรียงตามตำแหน่งงาน หลังจากนั้นจะคัดเลือกจากความสนิทสนมของแต่ละครอบครัว ครอบครัวที่สนิทสนมกันจะได้รับการจัดให้นั่งใกล้กัน ส่วนครอบครัวที่ไม่ได้สนิทสนมหรือมีปัญหากันจะได้รับการจัดให้นั่งห่างกันมากที่สุด การจัดงานในปีนี้มีแต่ความน่าประทับใจ แขกหลายคนที่เข้ามาภายในลานรู้สึกพึงพอใจมาก พวกเขาไม่ต้องมองหาโต๊ะที่จะนั่งด้วยตัวเองเหมือนปีก่อนๆ ไม่ต้องระแวงว่าจะได้ที่นั่งใกล้กับใคร ทุกอย่างถูกจัดเตรียมเอาไว้เรียบร้อย ทุกคนต่างก็นั่งประจำที่ของตัวเอง ทันทีที่พวกเขานั่งลง จะมีน้ำชาและอาหารกินเล่นมาวางไว้ให้ แม้จะไม่ได้หรูหราหรือแปลกตา เป็นเพียงเม็ดบัวเชื่อม ทว่าทุกคนก็ชอบ และเมื่อกินคู่กับน้ำชาที่มีกลิ่นหอมก็ยิ่งเข้ากันดี ท้องฟ้ามืดลง โคมไฟถูกจุดให้สว่างทีละดวง เมื่อทุกดวงสว่างก็เหมือนกับแสงของดวงดาวบนท้องฟ้า เวลานั้นเหยาซูลี่ปรากฏตัวในชุดสีม่วงอ่อน และมีการแต่งหน้ามากกว่าปกติ ชายหนุ่มทุกคนต่างก็หันมองนางด้วยความสนใจ ไม่มีใครไม่ชื่นชมความงดงามแบบน่ารักของนาง ดวงตาที่ดื้อรั้นชวนให้อยากจะปราบพยศ ในอดีตนางคือหญิงสาวที่งดงามที่สุดในวังเหวินเซีย กูหนิงเทียนยิ้มแล้วส่ายหน้า เมื่อมองเห็นท่าทางหยิ่งผยองของศิษย์น้อง นางคิดว่าปีนี้จะเป็นเหมือนเดิมหรือ นางคงไม่ลืมคู่แข่งด้านความงามที่น่ากลัวเช่นพี่สะใภ้ใช่หรือไม่ ไม่ทันที่ความคิดของเขาจะจบลง เสียงพูดคุยภายในงานก็เงียบลง พร้อมกับการปรากฏตัวของบุคคลสำคัญ ที่ประตูลานฝึกซ้อม ชายหนุ่มหญิงสาวคู่หนึ่งเดินเข้ามา ฝ่ายชายอยู่ในชุดขาวเหมือนปกติ ใบหน้าของเขาเย็นชา งดงาม ทว่าดวงตากลับจ้องมองเพียงหญิงสาวที่อยู่ข้างกายเท่านั้น ไม่มีใครโทษที่เขาจะทำแบบนั้น เมื่อเหลือบไปมองหญิงสาวคนนั้น นางปรากฏตัวด้วยชุดสีแดงเพลิง แม้ชุดจะไม่มีลวดลาย ทว่าก็เล่นเฉดสีของผ้าไล่ระดับ การตัดเย็บชุดเช่นนี้ ทำให้เกิดมิติของรูปร่างที่งดงาม และขับผิวที่ขาวอยู่แล้วของผู้สวม ให้ยิ่งผุดผ่องมากขึ้น ใบหน้างดงามของอีกฝ่ายไม่ได้มีการแต่งแต้มมากมาย เพียงทาชาติที่ริมฝีปากอวบอิ่ม จัดแต่งเส้นผมประดุจเส้นไหมให้งดงาม เท่านี้ก็ไม่ต่างอะไรกับเทพธิดาที่ลงมาจากสวรรค์ เป็นความงามที่เหมือนกับความฝันอันยากจะเอื้อมถึง ความงามเช่นนี้ทำให้ผู้คนโง่งม ไม่ว่าจะเป็นชายหนุ่มหรือชายแก่ กระทั่งหญิงสาวบางคนก็ยังพบว่าตัวเองตกลงไปในบ่วงของความงามที่ยากจะได้พบ สำหรับกูหนิงเทียน ซึ่งรู้ว่าพี่สะใภ้เป็นหญิงสาวที่งดงามมาก่อน เขาเตรียมใจแล้วที่จะได้พบนางในวันนี้ แต่ไม่เคยนึกเลยว่าที่จริงแล้วพี่สะใภ้งดงามมาก มากจนเขาไม่สามารถหาหญิงสาวที่เคยพบคนใดในช่วงชีวิตที่ผ่านมามาเปรียบเทียบได้ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเหยาซูลี่ ถ้ายืนอยู่ข้างกัน นางจะเหมือนกับสาวใช้ที่คอยติดตามเทพธิดา คนถูกเอ่ยถึงกำมือแน่น สายตามองไปยังใบหน้าของศิษย์พี่ใหญ่ ดวงตาของเขาจับจ้องหญิงสาวคนนั้นตลอดเวลา ความงามที่ล่อลวงของนางจิ้งจอก ขโมยความสนใจทั้งหมดของเขาไป แม้แต่ตอนนั่งลง ศิษย์พี่ใหญ่ก็ไม่ได้ให้ความสนใจนางสักนิด นางใช้เวลานานมากในการเลือกชุดที่ดีที่สุด แต่งตัวอย่างประณีต ตอนที่ได้ยินว่าเย่เย่เซียงเอาแต่ยุ่งกับงานตลอดเช้า ในขณะนั้นนางกำลังขัดตัว และเริ่มต้นแต่งตัว ไม่มีทางที่คนที่ใช้เวลาเพียงน้อยนิดจะสามารถชนะนางได้ ไม่ว่าจะอยากยอมรับหรือไม่ เหยาซูลี่ก็รู้ว่าเย่เย่เซียงในเวลานี้งดงามมาก ผิวขาวภายใต้ชุดสีแดงเพลิง เส้นผมดำสนิทและเงางาม ราวกับเส้นไหม นางไม่เข้าใจว่าทำไมทุกอย่างที่ดีที่สุดต้องอยู่ที่หญิงสาวผู้นี้ ถ้าเพียงแต่งดงาม แล้วทำไมยังได้สามีที่ดีเช่นศิษย์พี่ใหญ่ตลอดเวลาที่นั่งอยู่ หญิงสาวเฝ้าถามตัวเองว่า หากสายตาเช่นนั้นของศิษย์พี่ใหญ่เป็นของนาง ถ้านางคือสตรีคนเดียวที่ศิษย์พี่ใหญ่ใช้สายตาที่อ่อนโยนจ้องมองจะเป็นอย่างไร เหยาซูลี่ค้นพบความสุขและความทะเยอทะยานจากภายใน วันนี้นางจะต้องได้รับสายตาเช่นนั้นให้ได้ เพียงแค่การแสดงของนางจบลง ศิษย์พี่ใหญ่จะรู้ว่านางดีกว่าสตรีอื่นมากแค่ไหน เย่เย่เซียงกับหลี่เหวินหลงไม่ได้สนใจการแสดงออกของเหยาซูลี่ เมื่อสายตาของราชาปีศาจไม่เคยละไปจากภรรยาของตน เริ่มแรกเขาไม่เข้าใจว่าทำไมเสี่ยวฉีกับเสี่ยวไฉไม่ต้องการให้เขารออยู่ภายในห้อง ขณะที่เย่เย่เซียงแต่งตัว มันคือการสร้างความประหลาดใจ เมื่อหญิงสาวปรากฏตัวต่อหน้าเขาในชุดสีแดงเพลิงที่งดงาม หัวใจของหลี่เหวินหลงเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมาด้านนอก ในพริบตานั้นเขาไม่อยากไปที่งานฉลองเลย แต่ปรารถนาที่จะอุ้มนางเข้าไปในห้อง กักตัวสตรีผู้นี้เอาไว้ ไม่ให้คนอื่นได้เห็น ความงามของนางยิ่งใหญ่เกินไป และอาจจะล่อลวงพวกแมลงชั้นต่ำที่น่ารำคาญเข้ามา ดวงตาของหญิงสาวไม่สามารถปิดบังความเขินอายเอาไว้ได้ ตอนอยู่แคว้นฉิน นางแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าที่สวยงามมากมายยิ่งกว่านี้ ด้วยธรรมเนียมนิยมของการสวมเครื่องประดับเพื่อประกวดประชันกันในหมู่หญิงสาวชนชั้นสูง แต่สำหรับที่นี่ไม่มีหญิงสาวที่แต่งตัวมากจนเกินงาม ส่วนใหญ่จะเน้นการประทินโฉมอันประณีตและเสื้อผ้าที่ดูสวยงามแต่ไม่เยอะเกินไป หญิงสาวพึงพอใจการแต่งกายแบบนี้มากกว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดคือสายตาที่จับจ้องมาของสามี ไม่ว่าจะมีคำชมหรือไม่ หญิงสาวก็พึงพอใจที่ได้รับสายตาของเขา หัวใจของนางอบอุ่นและเป็นสุข ความกังวลเกี่ยวกับงานผ่อนคลายลงไปมาก การปรากฏตัวของนางในสถานที่ที่แตกต่าง ไม่ได้ทำให้หญิงสาวประหม่าเท่าใดนัก นางเคยชินต่อการเป็นเป้าสายตา และการอยู่ท่ามกลางผู้คนจำนวนมาก เมื่อสามารถรักษาความสงบเอาไว้ได้ ท่วงท่าและการปฏิบัติตัวของนางจึงเต็มไปด้วยความสง่างาม สำหรับคนนอก เมื่อจับคู่กับหลี่เหวินหลงแล้ว ก็ดูเหมือนพวกเขาเกิดมาเพื่อกันและกัน ภายใต้ความสง่างามและเยือกเย็นที่คล้ายกัน ยิ่งได้เห็นสายตาที่ราชาปีศาจมองภรรยาของเขา ไม่ว่าใครต่างก็ไม่อยากเชื่อว่าคนที่โหดเหี้ยมเย็นชาเช่นนั้น จะมองใครสักคนได้อ่อนโยนถึงเพียงนี้ แน่นอนว่านี่เป็นอีกหนึ่งการกระทำที่ตอกย้ำน้ำหนักของนายหญิงในใจของนายท่านว่ามีมากมายเพียงใด แค่การกระทำเดียวที่ไร้คำพูดนี้ แม้ฮูหยินบางส่วนที่ตั้งใจจะรอดูท่าที ก็ตัดสินใจเข้าหานายหญิงมากขึ้น มันดีกว่าที่พวกนางจะสนับสนุนคุณหนูเหยา ที่ยังไม่แน่ว่าจะสามารถเอาชนะใจนายท่านได้หรือไม่ เหยาซูลี่ได้ยินเสียงวิจารณ์รอบตัว ไม่ว่าจะเบาแค่ไหน ความเกลียดชังที่มีต่อเย่เยี่ยเซียงยิ่งมากขึ้น แต่นางไม่สามารถทำอะไรได้ในตอนนี้ เพียงแค่รอถึงการแสดงสุดท้ายของนางเท่านั้น ไม่มีอะไรต้องรีบร้อน เพื่อให้งานต้องเสียหาย หลังจากแขกมาถึงโดยพร้อมเพรียงกันแล้ว หลี่เหวินหลงจึงได้กล่าวเปิดงานเพียงเล็กน้อย เขาพาเย่เยี่ยเซียงไปเบื้องหน้าปารัมพิธี มีอาหารเลิศรสหลากหลายชนิด และกระถางธูปใบใหญ่วางอยู่ เขาจุดธูปขนาดใหญ่หนึ่งดอก ไหว้คำนับไปทั่วสี่ทิศ จากนั้นก็ปักลงในกระถางธูป ทุกอย่างจึงเริ่มต้นขึ้น อาหารจำนวนมากถูกลำเลียงออกมาจากโรงครัว ทุกอย่างล้วนผ่านการคัดสรรมาอย่างดี ทั้งชนิดและรสชาติ ดังนั้นจึงสร้างความประทับใจกว่าปีที่ผ่านมา ฮูหยินฝ่ายอาหารมองหน้ากันแล้วยิ้มแย้มด้วยความดีใจ เมื่อจบงานนี้พวกนางจะได้รับชื่อเสียงและหวังว่าพวกเขาจะลงคะแนนให้ฝ่ายอาหารในตอนสุดท้าย ขณะที่ฝ่ายสถานที่ไม่สามารถทำอะไรได้ทว่าพวกนางก็ได้รับคำชมมากมายจากการจัดสถานที่แม้จะไม่สามารถเอาชนะฝ่ายอาหารได้หวังว่าคะแนนของฝ่ายสถานที่จะไม่น้อยจนเกินไปอีกฝ่ายที่ตื่นเต้นไม่แพ้กันก็คือฝ่ายการแสดงในวันนี้มีการแสดงที่หลากหลายเพื่อไม่ให้ผู้ชมเกิดความเบื่อหน่ายและทุกอย่างก็ถูกจัดเรียงลำดับอย่างดี การจัดงานในปีก่อนๆฝ่ายการแสดงไม่เคยคิดถึงเรื่องเหล่านี้มาก่อนพวกนางจัดลำดับการแสดงจากอำนาจของฮูหยินที่เสนอการแสดงตำแหน่งเปิดและปิดงานเป็นส่วนที่ผู้คนจำนวนมากแย่งชิงกันแต่งานปีนี้นายหญิงไม่ได้ต้องการให้พวกนางแข่งขันกันเองการจัดลำดับที่ดีจะทำให้ฝ่ายการแสดงทั้งหมดได้รับคำชมพวกเขาเริ่มต้นการแสดงด้วยสิ่งที่เรียบง่ายไม่กระทบอารมณ์จนเกินไปอย่างเช่นการอ่านบทกวีการแสดงดนตรีการร่ายรำจากนั้นเป็นการแสดงกายกรรมอันน่าตื่นเต้นและขั้นการแสดงด้วยการขับกล่อมบทเพลงจากคณะดนตรีที่มีชื่อเสียงมีช่วงเวลาที่เงียบสงบสักเล็กน้อยแล้วจึงต่อด้วยการแสดงการต่อสู้ผสมกับการร้องเพลงที่เหมือนกับละครระหว่างการแสดงหลี่เหวินหลงสนใจแค่สองอย่างคืออาหารกับหญิงสาวที่นั่งข้างกายเขามีภรรยาที่งดงามมากขนาดนี้จะต้องสนใจการแสดงอันน่าตื่นเต้นนั้นทำไมนอกจากนี้ยังมีคนคอยคีบอาหารให้ตลอดเวลาดังนั้นมือของเขาจึงค่อนข้างว่างมือที่หนาและใหญ่จึงเริ่มซุกซนหลังจากดื่มสุราไปได้สักพักเริ่มแรกเขาวางมือลงบนขาของนางและเพราะมีโต๊ะบังอยู่เย่เยี่ยเซียงจึงไม่ได้ว่าอะไรแต่หลังจากนั้นมือของเขาก็เริ่มขยับขึ้นลงอย่างจงใจใบหน้างดงามกลายเป็นสีแดงนางถลึงตามองเพื่อห้ามปรามทว่าหลี่เหวินหลงกลับไม่สนใจภรรยาของเขานั้นมีเนื้อนุ่มนิ่มไปทั้งตัวเขารู้สึกเพลิดเพลินมากยามได้สัมผัสกับความนุ่มนิ่มและกลิ่นหอมของนาง อย่าซนจนเกินไปหญิงสาวกระซิบปราม ท่านไม่อายหรือ คนถูกดุพูดหน้าตาย ไม่มีใครกล้ามองหรอก แม้ข้าจะทำมากกว่านี้ หากมีใครกล้ามองหรือตำหนิเจ้า ข้าจะควักลูกตาของคนผู้นั้นออกมา ดีหรือไม่ เขาไม่ได้ขู่ หญิงสาวคนนี้เป็นของเขา ไม่ว่าเขาจะทำอะไรกับนางก็เป็นเรื่องของเขา ไม่ใช่ธุระที่คนอื่นจะสอดมือเข้ามายุ่ง หากมีใครอยากท้าทาย เขาไม่เกรงใจที่จะควักลูกตา หรือตัดลิ้นช่างพูดของคนพวกนั้นออกมา หญิงสาวถอนหายใจ การควักลูกตาใครสักคนง่ายมากหรือ ทำไมจะไม่ง่าย ข้าไม่จำเป็นต้องควักมันด้วยซ้ำ เพียงเตะแรงๆที่ท้ายทอย ก็พอจะทำให้ลูกตาหลุดออกมาจากเบ้าแล้ว เขาพูดเพราะมีประสบการณ์ ซึ่งเป็นเรื่องบังเอิญที่เขาค้นพบในระหว่างการต่อสู้ มันค่อนข้างง่ายที่จะทำแบบนั้น แทนการใช้มือควักลูกตาทีละข้าง แต่ก็ต้องเตะด้วยแรงที่มากพอสมควร เย่เย่เสียงตื่นตะลึง ก่อนจะยุติการสนทนานี้ลงทันที นางไม่อยากจินตนาการถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาแห่งความรื่นรมเช่นนี้ เมื่ออยู่กับนาง เขาก็เหมือนเด็กชายที่ซุกซนคนหนึ่ง จนหญิงสาวเกือบลืมแล้ว ว่าเขาคือราชาปีศาจที่โหดเหี้ยม ทว่าอย่างน้อยก็ดีที่เขาโหดเหี้ยมแค่กับศัตรูเท่านั้น งานฉลองแบบนี้ไม่พูดเรื่องไม่ดีจะดีกว่า หญิงสาวเอ่ยปราม คีบขนมหวานชิ้นหนึ่งป้อนให้สามี เดี๋ยวคงได้เวลาเหยาซูลี่ขึ้นแสดงแล้ว นางจดจำการแสดงได้ทุกชุด ดังนั้นหลังจากจบการแสดงชุดนี้ คงได้เวลาการแสดงของเหยาซูลี่ที่ขอเอาไว้แล้ว เพียงแต่เป็นการแสดงอะไรก็ไม่อาจทราบได้ ทั้งที่สอบถามไปแล้ว เพื่อจะได้เตรียมความพร้อมของฝ่ายสถานที่ หากอีกฝ่ายต้องการใช้อุปกรณ์เพิ่มเติม หญิงสาวคนนั้นก็เก็บเงียบไม่ยอมพูดอะไร มันควรจะเป็นการแสดงที่สร้างความประทับใจ นางจึงพูดขึ้นเพื่อจับสังเกตอาการของชายหนุ่มข้างกาย ทว่าน่าสงสารคนกำลังจะแสดง เพราะหลี่เหวินหลงดูจะไม่ได้สนใจอะไรเกี่ยวกับการแสดงนี้เลย หลังจากจบงานแล้ว เจ้าไม่ต้องคุมคนงานให้เก็บกวาดหรอกนะ เพราะมันเป็นหน้าที่ของพวกเขาอยู่แล้ว ความสนใจของเขาข้ามไปจนถึงเวลาเลิกงาน เขาให้เวลานางมากพอแล้วสำหรับการเตรียมงานในหลายวันมานี้ หลังจากคืนนี้หญิงสาวจะมีวันหยุดเท่าที่นางต้องการ ดังนั้นคืนนี้เขาต้องการกำไรจากความอดทนของเขา พรุ่งนี้เจ้าสามารถนอนหลับได้ตราบเท่าที่เจ้าต้องการ ไม่เพียงแค่เขาอดอยากมาหลายวัน แต่เป็นเพราะชุดที่นางสวมในวันนี้ สร้างแรงกระตุ้นบางอย่างให้เขาด้วย ชายหนุ่มอดนึกถึงวันแรกที่พบนางในชุดเจ้าสาวไม่ได้ เวลานั้นเขาไร้เดียงสาเกินไป และหญิงสาวก็ป่วยไข้ หากไม่ใช่เพราะแบบนั้น เขาจะมีคืนเข้าหอที่ยอดเยี่ยม ความเสียดายที่เกิดขึ้นในภายหลัง อาจจะต้องชดเชยด้วยชุดสีแดงเพลิงในวันนี้ แม้ว่าจะไม่เหมือนชุดเจ้าสาว แต่ก็เป็นสีเดียวกัน ดวงตาวูบวาบนั้นเต็มไปด้วยความชั่วร้าย เย่เยี่ยเสียงหันมองไปทางอื่น เขาโลภมาก และต้องการมากขึ้นตลอดเวลา ไม่มีใครคิดว่าราชาปีศาจผู้เย็นชาในเวลานั้น จะกลายเป็นปีศาจลามกในวันนี้ โชคดีที่การสนทนาของพวกเขาไม่ได้ใช้เสียงดังมากนัก ถ้ามีใครสักคนได้ยิน เย่เยี่ยเสียงอาจจะตายเพราะความอับอาย เหยาซูลี่ไม่อยากทนดูภาพบาดตานั้นแล้ว นางลุกขึ้นจากที่นั่งไปยังเวที เพื่อเตรียมตัวสำหรับการแสดง หญิงสาวไม่มีอุปกรณ์พิเศษ มีเพียงห่อผ้ายาวห่อหนึ่งเท่านั้น หลังจากการแสดงชุดสุดท้ายจบลง นางก็ก้าวขึ้นไปบนเวที หลายคนที่ไม่ได้สังเกตเห็นนางมาก่อนในวันนี้ก็ได้เห็นนางแล้ว
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ